สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผม Q Taymee นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้มีโอกาสได้ไปรับเครื่อง Samsung Galaxy S สิบ นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห คนเยอะมากเลย ก็เป็นรอบสำหรับคนที่จอง Blind Booking นั่นเองนะครับ ก็คือจองก่อนที่สเปคจะประกาศออกมารวมไปถึงราคานะครับ ก็เลยเป็นรอบพิเศษ ใครที่จองก่อนก็ได้รับเครื่องก่อนเลย วันนี้เลยจะมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากล่องเขาหรูไม่เบาเลยทีเดียวครับหลายคนอาจจะแบบ โอ้โห เป็นกล่องพลาสติกใสแข็งเลยล่ะครับ นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่จริงๆแล้วเป็นแค่ปอกเฉยๆ แต่ที่เขาทำมาก็มีลูกเล่นมีเหตุผลนะครับ อาจจะเห็นเป็นตัวหนังสือ Galaxy S สิบ อยู่ข้างหน้า แต่พอเลื่อนปอกออกเท่านั้นแหละครับ จะกลายเป็นภาพแอนิเมชันไล่ตัวเลขมาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็มาจบที่ เอส สิบ ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสร้างสรรค์มากเห็นครั้งแรกชอบมากๆครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นกล่องพิเศษนะครับ สำหรับคนที่ Blind Booking แล้วก็มารับเครื่องวันที่ ยี่สิบห้า ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ถ้าใครจองจะได้กล่องแบบนี้ไหมนะครับ ก็ต้องลองไปจองกันดู และเหตุผลที่กล่องมันค่อนข้างใหญ่เนี่ย เพราะว่าใครที่จองในรอบ Blind Booking แล้วมารับเครื่องเป็น หนึ่งพัน คนแรกเนี่ยจะได้เป็น wireless charger นะครับ เป็น power bank แบบ wireless นั่นเอง เอาไว้ชาร์จพกพาไป แล้วก็ชาร์จกับ เอส สิบ ได้เลยนะครับ สบายๆ หนึ่งพัน คนเท่านั้นนะครับ มันก็จะเก็บไว้ในกล่องพร้อมกับเจ้าเครื่อง Galaxy S สิบ ที่เราซื้อนี่แหละ กล่องมันก็เลยค่อนข้างใหญ่หน่อย และเจ้าตัว wireless charge power bank ตัวนี้นะครับ ก็สามารถปล่อยไฟเป็นแบบ fast charge ได้ที่ สิบห้า วัตต์ครับ ส่วนตอนนี้เรามาดูที่กล่องหลักกับ Galaxy S สิบ Plus นะครับ ที่ผมเลือกมาก็เป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ แรม แปด นั่นเอง เปิดกล่องมาก็เจอตัวเครื่องก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์อื่นก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้าง มีหัวชาร์จเป็นแบบ Fast Charge นะครับ สิบห้า วัตต์นะครับ มี โอ ที จี มีสายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี นั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงหูฟังนะครับ เพราะว่า Galaxy S สิบ เอส สิบ Plus ยังมีที่เสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรอยู่ครับ หลายคนบอกว่า อ้าว ไม่แถมเคสเหรอครับ เคสอยู่ที่ฝากล่องด้านบนนะครับ อย่าลืมดูที่ฝากล่องด้วย ก็จะมีที่ใส่เอกสารรวมไปถึงเคส เป็นเคสแข็งใสเหมือนเดิมครับ อันดับแรกทำพิธีกรรมกับตัวเครื่องครับ เรียบร้อยนะครับ และนี่คือสี Prism White นะครับ หรือว่าสีขาวนั่นเองครับ ค่อนข้างสวย ผมชอบสีนี้มากเลย แล้วก็หลายคนที่รู้จักก็ชอบสีนี้นะครับ แต่น่าเสียดายทำได้แค่ด้านหลังสำหรับพิธีกรรม เพราะว่าด้านหน้าเขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ Samsung ด้วยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยจัดให้สำหรับฟิล์ม ถือว่าใจดีมาก และนี่ก็คือ Samsung Galaxy S สิบ Plus ของ Q นะครับ ที่ต่อจากนี้จะเป็นเครื่องหลักในการใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าซื้อจริง จ่ายจริง ใช้จริง แล้วก็รีวิวจริง ยังไงรอใช้อีกสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวติดตามชมคลิปรีวิวของ Q ให้ดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มีความรู้ความคิดเห็นประสบการณ์อะไรยังไง แลกเปลี่ยนได้เลยทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า ไปแล้ว สวัสดีครับ